สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ครับ ว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คนเกิดวันจันทร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันจันทร์นั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าคนเกิดวันจันทร์ได้รับพลังงานดีๆในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ในเรื่องงานนะครับ ไพ่ที่ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นไพ่ The Lover ไพ่หกถ้วยนะครับ และไพ่ The Hierophant ไพ่สามใบนี้จะส่งพลังงานดีๆให้กับคนเกิดวันจันทร์ในเรื่องงานนะครับ ในเรื่องงานในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ ไพ่ The Lover จะพูดถึงความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับ คนเกิดวันจันทร์ได้รับแรงสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานนะครับ จากคนที่ต้องทำงานด้วยกับคนเกิดวันจันทร์ เรียกได้ว่านะครับ สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงาน ใครที่เคยทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน สถานการณ์ความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเพื่อนร่วมงานให้ความช่วยเหลือ ให้การสนับสนุนคุณในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างดี คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย เจ้านายก็รัก เจ้านายก็เมตตา เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นะครับ การงานจะมีทางเลือกมากกว่าหนึ่งทาง บางคนอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในเรื่องงาน บางคนมีเกณฑ์ต้องจับงานสองงาน ทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกัน บางคนมีเกณฑ์ทำงานประจำ แล้วกำลังจะมองหาอาชีพเสริม มองหาอาชีพที่สองนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่ มีเกณฑ์จะมีช่องทาง มีเกณฑ์จะมีโอกาสเหล่านั้น เข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นั่นเองนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายไพ่ The Hierophant ครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่การงานมั่นคงนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับ หน้าที่การงานเติบโตก้าวหน้า เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ช่วงหนึ่งก็ว่าได้ ไพ่หกถ้วยจะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้น อาจจะมีเกณฑ์นะครับ ที่อาจจะต้องสะสางงานเก่า สะสางงานที่ค้างค้างนะครับ บางคนที่กำลังตั้งใจจะเปลี่ยนงาน ตั้งใจจะย้ายงานนะครับ มีเกณฑ์จะได้กลับไปทำงานที่เดิมนะครับ มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ อาจจะโดนหัวหน้าเก่าเรียกตัวกลับไปแล้วอัพเงินเดือนให้นะครับ ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เช่นกันกับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย คนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะมีเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือว่าคนที่เคยร่วมงานด้วยนะครับ กลับมานำพาโอกาสดีๆ กลับมาให้กับคนเกิดวันจันทร์ในเรื่องงานครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ถ้าเป็นคนค้าขายต้องบอกว่าการค้าการขายจะดีนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ ใครที่ค้าขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเด็ก เกี่ยวข้องกับขนมนะครับ หรือว่าเป็นดอกไม้เป็นร้านเบเกอรี่นะครับ สิ่งเหล่านี้จะค้าขายดีเป็นพิเศษนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ในดวงการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ดวงการงานของคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ที่ดวงการงานจะดี ดวงการงานจะเด่นกว่าคนเกิดวันจันทร์ทั่วๆไป ก็คือคนเกิดวันจันทร์ที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเด็กของเล่นเด็กนะครับ หรือว่าคนที่เปิดสถานพักฟื้นนะครับ สถานที่ที่ดูแลเด็กเนสเซอรี่ต่างๆนะครับ ดวงการงานของคุณจะดี ดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้ครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ ส่วนคนเกิดวันจันทร์ท่านใดที่รองานอยู่ สมัครงานไว้หางานอยู่ หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงาน สมัครงานเท่าไหร่ หางานเท่าไหร่ ไม่ได้งานสักที ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นี้ อาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำครับ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานนะครับ แนะนำให้คุณลองกลับไปคุยกับที่ทำงานเก่านะครับ ที่คุณนั้นอาจจะเคยทำงานด้วยเมื่อนานมาแล้วนะครับ ลองกลับไปคุยดู คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งาน หรือว่ากลับไปคุยกับหัวหน้าเก่าเพื่อนร่วมงานเก่าๆที่เคยร่วมงานด้วย จะมีช่องทางจะมีโอกาสนะครับนำทางคุณไปนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ก็เอาใจช่วยคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายนะครับ ขอให้พบกับความสำเร็จที่ตามหา ขอให้ได้พบกับความก้าวหน้าดั่งใจต้องการนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ขอให้คนเกิดวันจันทร์นั้นมุ่งมั่นนะครับ แล้วก็ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคในเรื่องงาน ใครที่ท้อใจอยู่ในช่วงเวลานี้แล้วได้ฟังได้ดูได้ยินคลิปนี้ ก็ขอให้ปลุกไฟในตัวเองขึ้นมานะครับ ความหวังยังมีนะครับ โอกาสดีๆที่รอคอยจะมาถึง เพราะฉะนั้นขอให้ปลุกไฟในตัวเองขึ้นมา แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน หรือใครที่ต้องหางานต้องสมัครงาน ก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจในการสมัครงานในการหางาน โอกาสจะเป็นของคนเกิดวันจันทร์ที่ไม่เคยย่อท้อ ไม่เคยยอมแพ้ และไม่หมดความพยายามนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไป มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าพลังงานดีๆของคนเกิดวันจันทร์จะเกิดขึ้นในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ คนเกิดวันจันทร์ได้รับพลังงานดีๆในเรื่องเงินจากไพ่เดอะซัน ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้น มีเกณฑ์จะมีรายได้ผ่านเข้ามาในช่องทางใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินนะครับ ใครที่กำลังมองหาช่องทางในการหาเงิน หรือว่าอาจจะขยับขยายกิจการนะครับ ลงทุนเพิ่ม มีเกณฑ์จะมีช่องทาง มีโอกาสนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะมีรายได้ผ่านเข้ามาในช่องทางใหม่ๆที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนคนเกิดวันจันทร์ครับในดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่าการเงินดีการเงินคล่องตัวจะมีเงินใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายมีไพ่หกถ้วยขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์จะ ได้รับเงินจากคนในครอบครัวหรือว่าคนในครอบครัวนำพาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้บางคนที่อาจจะเดือดร้อนในเรื่องเงินอยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์เงินที่เสียไปแล้วเงินที่สูญไปแล้วมีเกณฑ์จะได้คืนได้กลับมาหรือว่าใครที่มีลูกหนี้แล้วลูกหนี้เบี้ยวหนี้ไม่ยอมใช้เงินมีเกณฑ์จะทวงถามหนี้เก่าได้นั่นเองคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์เมื่อไพ่บทสรุปเป็นไพ่หนึ่งคทาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้นมีเกณฑ์จะมีรายได้ผ่านเข้ามาในช่องทางใหม่ๆการติดต่องานการเจรจา หรือว่าการไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานมีเกณฑ์จะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้คนเกิดวันจันทร์ด้วยนะครับรวมถึงบางคนมีเกณฑ์ได้จับงานใหญ่ได้มีเงินก้อนได้มีเงินเก็บก็ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายสิ่งที่คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังนะครับไพ่เดอะซันใบนี้ยังจะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นหาเงินเก่งแต่เก็บเงินได้ไม่ค่อยดีนักบางคนนะครับใช้จ่ายเงินตามกระแสสังคมนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับวางแผนการเงินให้ดีด้วยคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายไม่อย่างนั้นการเงินนะครับได้มาเท่าไหร่ก็อาจจะหมดไปไม่มีเหลือเก็บก็เป็นได้เช่นกันนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายแม้การเงินจะดีการเงินจะคล่องตัวมีเงินใช้ไม่ขาดมือแต่หากขาดการวางแผนที่ดีเราก็จะมีเงินเราก็จะไม่มีเงินออมไว้ใช้ในอนาคตนะครับคนเกิดวันจันทร์ครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภกันบ้างคนเกิดวันจันทร์เมื่อมีไพ่เดอะซันขึ้นมาไพ่ใบนี้จะส่งพลังงานดีๆและไพ่ใบนี้จะเป็นตัวแทนแห่งความโชคดีของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีโชคดีจากการเสี่ยงโชคหรือว่าได้โชคลาภจากเด็กเล็กๆลูกเด็กเล็กแดงในบ้านนำพามาให้นั่นเองคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไป ใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญใครที่จะเสี่ยงโชคก็ดูตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีก็แล้วกันนะครับโชคลาภเป็นสิ่งที่เรานั้นกะเกณฑ์ไม่ได้นะครับมันสร้างบุญสร้างกุศลกันนะครับโชคลาภนั้นจะเป็นไปตามบุญกุศลบุญบารมีที่เรานั้นมีที่เรานั้นได้ทำหรือว่าได้สะสมไว้นั่นเองคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาละครับคนเกิดวันจันทร์สิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของการโดนหลอกการโดนโกงจากมิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนที่นะครับส่งลิงก์เข้ามาในมือถือของเราแล้วหลอกให้เรากดแล้วพอกดไปแล้วก็สูญเงินในบัญชีอันนี้ต้องระวังนะครับหลังๆไม่ค่อยมีให้เห็นละแต่ก็ต้องระวังผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านของเรานะครับโดนเจ้ามิจฉาชีพพวกนี้หลอกนะครับรวมถึงในเรื่องของนะครับการเปิดเพจปลอมนะครับขายสินค้าปลอมหรือว่าเปิดเพจปลอมหลอกให้เราโอนเงินไปแล้วก็ไม่ได้สินค้าต้องระวังให้ดีนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายเดี๋ยวนี้เพจมันหน้าตาคล้ายๆกันเหมือนๆกันไปหมดมีทั้งจริงทั้งปลอมนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่สุจริตนะครับขายของอย่างจริงจังก็มีนะครับมิจฉาชีพแฝงตัวมาก็เยอะคนเกิดวันจันทร์ก็ต้องระวังให้ดีนะครับและอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของมิจฉาชีพนะครับที่หลอกให้เราโอนเงินใครที่ทำงานออนไลน์ต้องระวังให้ดีระวังจะสูญเงินนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดวันจันทร์ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับไพ่ราชาแห่งถ้วยครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันจันทร์ที่อาจจะดูเหินห่างอาจจะมีช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายอาจจะติดภารกิจนะครับหรือว่ามีเรื่องให้ต้องทำจนทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นอาจจะดูเหินห่างจากกันไปบ้างนะครับคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยจะคืบหน้าไม่ค่อยจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่นักยังเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์นิ่งๆรอคอยนะครับการตัดสินใจจากคุณทั้งคู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ค่อยๆดูใจกันไปค่อยๆเรียนรู้กันไป นะครับแล้วก็มีสติในการคบหานะครับในการพัฒนาความสัมพันธ์นะครับคนเกิดวันจันทร์ครับส่วนคนเกิดวันจันทร์ที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วต้องบอกว่าช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ดูจะเหินห่างดูจะนะครับเรียกได้ว่าต่างฝ่ายต่างมีเรื่องที่ต้องทำนะครับบางคนได้คู่เป็นชาวต่างชาตินะครับต่างภาษาต่างแดนโดยเฉพาะใครที่ได้คู่เป็นคนญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีในช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์ที่ได้คู่เป็นชาติเหล่านี้นะครับความรักความสัมพันธ์อาจจะมีเรื่องให้ต้องห่างไกลจากคนรักนะครับหรือว่ามีเหตุให้ต่างฝ่ายต่างจะต้องอยู่ไกลกันนะครับคิดถึงอยากจะไปหาอาจจะไปหาไม่ได้เพราะว่าติด ภารกิจติดการงานที่ต้องทำหรือว่ามีเรื่องที่ต้องทำทำให้ยังไม่สามารถที่จะไปหาไปพบเจอกันได้นั่นเองความรักห่างไกลกันแต่ถามว่ามั่นคงไหมก็ต้องตอบว่ายังดียังมั่นคงยังไม่สั่นคลอนนั่นเองคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับส่วนคนเกิดวันจันทร์ที่ยังโสดอยู่ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้คู่นะครับและคู่ของคุณมีเกณฑ์ที่จะมีอายุมากกว่าคุณนะครับคนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ที่มีอายุมากกว่าแล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาละครับใครที่ กำลังโสดอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้บอกเลยนะครับว่ามีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่มีเกณฑ์ที่จะมีใครบางคนเดินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปนะครับก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดวันจันทร์นะครับให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญาครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากคนเกิดวันจันทร์นะครับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวดูดวงของตัวคุณเองสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ฝากคนเกิดวันจันทร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจดีๆให้แก่การด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ และสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับท่านใดที่มีความทุกข์ใจมีเรื่องไม่สบายใจพิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์นี้อยากปรึกษาอาจารย์ปอคนเปิดดวงอาจารย์ปอคนเปิดดวงอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายใครที่มีเรื่องอยากจะแบ่งปันอยากจะบอกเล่าประสบการณ์ตัวเองนะครับอยากจะแบ่งปันความทุกข์ใจนะครับแล้วก็อยากจะรับพลังงานดีๆรับพลังงานด้านบวกจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงกลับไปอาจารย์ปอคนเปิดดวงยินดีตอบทุกคอมเมนต์ขอเพียงแต่คุณพิมพ์มาเราจะพิมพ์ตอบกลับไปนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็อย่างที่บอกนะครับขอรบกวนให้เป็นทางไลน์ก็แล้วกันนะครับทักไลน์มานะครับสอบถามค่าครูผ่านทางไลน์นะครับคนเกิดวันจันทร์ครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับคำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศนะครับแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองนะครับคุณเลือกได้เสมอนะครับและจงเลือกให้ดีนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันจันทร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวงออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะหนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า